สวัสดีครับ วันนี้เรา นำกราโนล่า สไตล์โฮมเมดของลุงอารมณ์ดีมานำเสนอนะครับ เราทำบรรจุภัณฑ์ใหม่เป็นกล่อง นะครับ อ่าอันนี้คือกราโนล่าเต็มๆของตัวนี้เนี่ยฮะผมตั้งชื่อไว้ว่า Brown Rice Granola คือหมายถึงว่าข้าวกล้อง นะครับ โดยเรานำข้าวกขเจ็ดสิบเก้า ข้าวกขเจ็ดสิบเก้านะครับ มาเป็นวัตถุดิบตั้งต้นนะครับ คู่กับธัญพืชอื่นๆนะฮะอีกหลายชนิดเลยนะครับที่ที่มันให้คุณค่าทางอาหารนะครับ โดยเฉพาะ <coughs> ที่สำคัญก็คือ กล้วยไข่กำแพงเพชร นะครับ สูตรนี้ใช้ข้าวกล้องก็ต้องใช้กล้วยไข่กำแพงเพชร อันนี้น่าสนใจ ความหอมของกล้วยไข่ เนื้อสัมผัสผิวสัมผัสในมวลในปากของกล้วยไข่ไม่มีใครเทียบได้ครับ ต้องลองทานดูครับ อร่อยได้สุขภาพคือกราโนล่ากล้วยไข่นะครับ ถ้าเราก็มีอีกตัวหนึ่งที่เราถือว่าเป็นไฮไลท์ของเรา เพราะเรามีข้าวไรซ์เบอร์รี่ลุงอารมณ์ดีมีข้าวไรซ์เบอร์รี่มาหลายปีละ แต่เที่ยวนี้เราเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่มาผสมธัญพืชนะครับ แล้ว มีส่วนผสมเพิ่มเติมมาให้มันสอดคล้องกันก็คืองาดำกับช็อกโกแลต เราใช้ดาร์กช็อกโกแลตนำเข้านะครับ อันนี้อาจจะให้ดูเป็นสากลหน่อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ look มันก็จะเป็นเหมือนกับ สีออกม่วงดำสีออกเป็นโทนอย่างนี้เลย นะครับ ครับ นะฮะแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นกล้วยไข่กล้วยไข่ก็เราก็จะติดสติ๊กเกอร์ นะฮะสไตล์อย่างนี้ค่ะ ทั้งสองอย่างเนี้ย ตอนนี้มีขายอยู่ในขานุโมเดล เซ็นทรัลบางนานะครับ แล้วก็ใน Shopee Lazada ชื่อร้าน ลุงอารมณ์ดี ลอง search เข้าไปดูกันนะครับ ขอบคุณมากครับ